ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่สงบสุขและร่มเย็น มีเศรษฐีหนุ่มใหญ่ซึ่งเป็นพ่อม่ายคนหนึ่งที่ชื่อนายทองอยู่ เขาเป็นคหบดีที่สง่างามร่ำรวย มีทรัพย์สมบัติเงินทองมากมาย มีที่ดินและที่นาหลายสิบไร่ แต่เขากลับเป็นคนที่ตระหนี่ถี่เหนียว ละโมบโลภมาก และไม่เคยคิดจะทำบุญทำทาน หรือช่วยเหลือชาวบ้านที่ยากไร้ ทำให้ทุกคนไม่ชอบเขานัก เดิมทีนายทองอยู่ แต่งงานกับภรรยาชื่อนางพินทอง และมีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนด้วยกันเพียงคนเดียว ชื่อทองมี แต่แล้ววันเวลาแห่งความสุขของเขากับภรรยากลับสั้นมาก นางพินทองล้มป่วยและเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน หลังจากคลอดลูกชายได้เพียงสองปีเศษ ทำให้นายทองอยู่โศกเศร้าเสียใจมาก เขาเลี้ยงลูกชายเพียงลำพัง และครองตัวเป็นโสดมาอย่างยาวนานหลายสิบปี วันนี้นายทองอยู่กำลังกินข้าวอยู่ตามลำพังคนเดียวในเรือนหลังใหญ่ ส่วนทองมีลูกชายคนเดียวก็โตเป็นหนุ่มวัยยี่สิบปี เขาออกไปดูงานในไร่อ้อยและที่นาแทนพ่อของเขาแต่เช้า เศรษฐีหนุ่มใหญ่นั่งจ้องมองกับข้าวเบื้องหน้า พลางถอนใจและรำพึงกับตัวเอง วันนี้เขามีภารกิจสำคัญมากมายที่ต้องทำเช่นกัน พินทอง ทำไมถึงจากข้าไป ข้าคิดถึงกับข้าวฝีมือเจ้ายิ่งนัก เราครองรักกันได้เพียงไม่นาน ยังไม่คุ้มค่าที่มีบุญวาสนาได้เป็นผัวเมียกันเลย นายทองอยู่ ฝืนกินข้าวเช้าฝีมือแม่ครัวจนหมด จากนั้นก็สั่งคนรับใช้ให้นำรถม้าออกไป เขาตั้งใจจะเดินทางไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ติดกัน เพื่อหาซื้อช้างมาทำงานในไร่อ้อย เพราะหมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านคนเลี้ยงช้างที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่ง หลังจากนำรถม้าออกตระเวนหาอยู่นาน นายทองอยู่ก็ยังหาช้างที่ถูกใจไม่เจอ จนกระทั่งรถม้าผ่านมาถึงบ้านหลังหนึ่ง เขาก็พบช้างพลายและช้างพัง ถูกผูกอยู่สามเชือก หนึ่งในนั้นเป็นช้างพลายตัวใหญ่ ร่างกำยำล่ำสัน ผิวพรรณสะอาด และดวงตาดูเฉลียวฉลาด จึงคิดอยากขอซื้อทันที นายทองอยู่ลงจากรถม้า เดินมาที่หน้าบันไดทางขึ้นบ้าน เพื่อถามหาเจ้าของ มีใครอยู่ไหม ข้าอยากขอซื้อช้างพลายหน่อย คนในบ้านได้ยินเสียงก็ชะโงกหน้าออกมาดู นางเป็นแม่ม่ายลูกสองที่ชื่อว่านางอัมพันธ์ ซึ่งยังมีความงดงามมาก แม้จะมีอายุเกือบสี่สิบปีแล้ว จนทำให้เศรษฐีหนุ่มใหญ่ถึงกับตะลึงและตกหลุมรักในทันที สวัสดีค่ะ รอเดี๋ยวนะคะ ข้ากำลังจะลงไป ขณะที่นางกำลังลงบันไดบ้าน ลูกชายทั้งสองของนางอำพันที่ชื่อทองเอื้อกับทองเอกวัยยี่สิบปีและสิบแปดปี ก็ชะโงกหน้าออกมาดูแขกผู้มาเยือน เมื่อลงมาถึงลานหน้าบ้าน นางอำพันก็พบกับนายทองอยู่ ซึ่งจ้องมองนางไม่วางตา ข้าชื่ออำพันค่ะ ท่านจะขอซื้อช้างหรือคะ ใช่แล้วแม่หญิง ข้าชื่อทองอยู่ เป็นเศรษฐีมาจากหมู่บ้านใกล้ๆนี่ อยากซื้อช้างพลายตัวนั้นไปใช้งานในไร่อ้อยของข้าสักหน่อย เขาชี้มือไปที่ช้างพลายที่อยากได้ นางอำพันหันไปดูก็ยิ้ม อ๋อ ท่านจะซื้อพลายคำศรีหรือคะ ช่างตาแหลมจริงๆ พลายคำศรีเป็นช้างที่สง่างามและฉลาดมาก ใครๆก็อยากได้ ท่านสู้ราคาไหวหรือคะ <laughs> ข้าบอกแล้วไงว่าข้าเป็นเศรษฐี จะเรียกเท่าไหร่ ข้าก็ยินดีจ่าย นางอำพันได้ยินก็ยิ้มกริ่ม ข้าจะขายในราคา หนึ่งพันตำลึงค่ะ <laughs> ถูกเกินไปไหม ข้าให้เจ้าเลย หนึ่งพันห้าร้อยตำลึง แล้วนายทองอยู่ก็นำเงินออกมาจากถุงผ้าแพร มอบให้แม่ไม้ทรงเสน่ห์ทันที ทำให้นางถึงกับตาลุกวาว ที่ขายช้างได้กำไรมากโขกว่าที่คิดไว้ โอ้โห ขอบคุณมากเลยค่ะท่านเศรษฐี ไม่เป็นไร ช่วยให้คนเอาช้างไปส่งให้ข้าที่บ้านด้วยกันแล้วกัน ได้ค่ะ จากนั้นนางจึงได้สั่งให้ทองเอื้อ ลูกชายคนโต ขี่ช้างไปส่งที่เรือนท่านเศรษฐี นับจากนั้นมา นายทองอยู่ก็แวะเวียนไปมาหาสู่ และเยี่ยมเยือนนางอำพันบ่อยๆ ไม่เพียงเท่านั้น เขายังนำของฝากมีค่าต่างๆ มาฝากนางอีกมากมาย ทั้งเสื้อผ้าสวยๆ ผ้าไหมราคาแพง เครื่องประดับ เพชรนิลจินดาต่างๆ มาปรนเปรอเอาใจแม่ไม้คนสวย จนนางปลาบปลื้มดีใจมากที่ท่านเศรษฐีเอาอกเอาใจนาง แต่ในขณะเดียวกัน ทองมีที่รู้ข่าวว่าพ่อของเขากำลังตกหลุมรักผู้หญิงคนใหม่อย่างนางอำพันจนถึงกับยอมเสียเงินทองมากมาย ไปปรนเปรอเอาอกเอาใจนางโดยใช่เหตุ เขาก็ไม่พอใจและถึงกับเอ่ยปากห้ามพ่อ พ่อครับ พ่ออย่าเสียเงินไปกับผู้หญิงคนนั้นมากนักเลยครับ นางคงไม่ใช่คนดีอะไร นายทองอยู่ผู้เป็นบิดาได้ยินก็ไม่ยอมฟัง นี่ลูกพูดอะไร ลูกยังไม่เคยพบนางด้วยซ้ำ จะมาบอกว่านางไม่ดีเสียแล้วหรือ พ่อชอบนาง พ่อต้องได้นางมาครองให้ได้ ว่าแล้วเศรษฐีหนุ่มใหญ่ก็ไม่ฟังสิ่งที่ลูกชายพยายามขอร้อง เขารีบผลุนผลันเดินออกจากเรือน หมายจะไปซื้อของกำนัลไปฝากนางอำพันอีก แล้วก็รีบนั่งรถม้าออกไป ฝ่ายนางอำพันและลูกชายทั้งสองคน ก็หลงไหลได้ปลื้มไปกับสิ่งของมีค่ามากมายที่ได้รับ ไม่นานนัก นางก็ตกลงปลงใจแต่งงานครั้งที่สองกับนายทองอยู่ พิธีแต่งงานของทั้งสองถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และเอิกเกริก เพื่อเอาใจฝ่ายหญิง หลังจากนั้นก็รับนางอำพันและลูกชายสองคน คือทองเอื้อและทองเอก เข้ามาอยู่ร่วมบ้านเป็นครอบครัวเดียวกันห้าคน พ่อ แม่เลี้ยง ลูกชาย และลูกเลี้ยง แต่คนที่ลำบากใจและรู้สึกอึดอัดก็คือทองมี ที่ต้องพยายามทำใจยอมรับแม่เลี้ยง และลูกเลี้ยงอีกสองคนมาเป็นพี่น้อง เอาละ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันพร้อมหน้าพร้อมตากัน ขอให้ทุกคนรักกันไว้นะ ต่อไปพวกเราจะได้มีความสุข จริงค่ะท่านพี่ ข้าจะรักทองมีเหมือนลูกแท้ๆอีกคน เจ้าช่างดีเหลือเกินอำพัน ข้ามีความสุขมากที่ได้เจ้ามาเป็นเมีย นับจากวันนั้นมา เศรษฐีหนุ่มใหญ่ก็แทบเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เขาเริ่มที่จะไม่ออกไปดูงาน เอาแต่อยู่บ้านกับภรรยาใหม่ ไม่ก็พานางไปเที่ยวซื้อของ ส่วนลูกเลี้ยงอีกสองคนก็มีความสุขกับการใช้จ่ายเงินที่พ่อเลี้ยงให้อย่างสุรุ่ยสุร่าย ไม่ทำงาน ภาระทั้งหมดจึงตกอยู่กับทองมี ทั้งการออกไปดูที่นา ไร่อ้อย สั่งคนงานเก็บไปขาย และเอาเงินที่ได้มาให้พ่อ วันหนึ่ง ในขณะที่ทุกคนกำลังกินข้าวเช้าด้วยกัน ทองมีก็พูดขึ้นว่า พ่อครับ เดี๋ยวนี้พ่อไม่ออกไปดูงานเองเลยแม้แต่วันเดียว ทองเอื้อกับทองเอกก็ไม่เคยมาช่วย ข้าเหนื่อยมาก นายทองอยู่มองลูกชายด้วยความเข้าใจ เขาจึงสั่งให้ลูกเลี้ยงทั้งสองไปช่วยงาน แต่นางอำพันก็เอ่ยคัดค้าน อย่าเลยค่ะท่านพี่ ข้าขอร้อง ที่จริงพวกเขาไม่ค่อยแข็งแรง ให้พักอยู่กับบ้านเถอะค่ะ โอ้ จริงหรือ ข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะนี่ ได้สิ ให้พวกเขาพักอยู่บ้านเถอะ ทองมี พ่อต้องให้เจ้าช่วยหน่อยนะ ถ้าเหนื่อยมากก็ค่อยจ้างคนมาช่วย ทองมีได้ยินก็โกรธมาก แต่ก็พยายามเก็บอาการ เขารู้สึกว่าพ่อเปลี่ยนไปมาก ลำเอียง รักแต่แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยง แต่ปล่อยให้เขาลำบาก ชายหนุ่มจึงลุกไปโดยไม่พูดอะไร ได้แต่คิดในใจว่านางอำพันกับลูกเลี้ยง เข้ามาทำลายครอบครัวของเขา พ่อไม่รู้เลยว่าที่จริงทั้งสามคนแม่ลูกเป็นคนกระล่อนปลิ้นปล้อน หลอกเอาแต่เงิน หน้าไหว้หลังหลอกไร้ซึ่งความจริงใจ เมื่อทองมีมาถึงไร่อ้อย เขาก็จัดการสั่งคนงานให้ทำงานในส่วนต่างๆ ทั้งตัดต้นอ้อย หามมาไว้ในโรงเก็บ ก่อนจะเอามาแปรรูปเป็นน้ำอ้อยและน้ำตาล ในอีกด้านหนึ่ง พ่อของเขาก็กำลังออกไปธุระนอกบ้าน จึงเหลือเพียงนางอัมพันธ์กับลูกชายทั้งสองคน พวกเราช่างโชคดีเสียจริง ที่ได้เข้ามาอยู่ในบ้านท่านเศรษฐี อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อ กินนอนในบ้านหลังใหญ่โต ใช่ครับท่านแม่ เยี่ยมจริงๆ ที่จับเศรษฐีมาเป็นสามีได้ พวกข้าก็เลยพลอยสบายไปด้วย พลิกชีวิตจากคนธรรมดามาอยู่สุขสบายแบบคาดไม่ถึงจริงๆ แต่พวกเจ้าอย่าลืมนะ ว่าเรายังมีก้างขวางคอชิ้นโต อย่างเจ้าทองมี โอ้ จริงด้วย เมื่อเช้าดูมันไม่พอใจพวกเราเลย เราจะทำยังไงดีครับท่านแม่ แม่มีแผนดีๆ แล้วนางก็กระซิบบอกแผนกับลูกชายทั้งสองคน เพื่อวางแผนริบสมบัติมาเป็นของพวกตน วันต่อมานางอัมพันธ์ก็เสนอตัวว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป นางจะขออาสาเข้าครัวทำอาหารเองทุกมื้อ เพื่อเอาใจสามี ทำให้ท่านเศรษฐีดีใจมาก และยิ่งหลงภรรยาใหม่ เขาหวังจะได้ลิ้มรสอาหารฝีมือภรรยาแบบเดียวกับที่พินทอง ภรรยาเก่าที่จากไปเคยทำให้เขากินทุกมื้อ แต่หารู้ไม่ว่านี่คือแผนการชั่วร้ายทั้งหมดของนางอัมพันธ์ที่หวังจะฮุบสมบัติ โดยใส่ยาเสน่ห์และยาพิษชนิดไม่รุนแรงให้ตายอย่างช้าๆ ไม่เพียงเท่านั้น ลูกเลี้ยงอีกสองคนก็ยังแกล้งเอาอกเอาใจพ่อเลี้ยง คอยยกย่องสรรเสริญและบีบนวดคลายปวดให้ อาหารทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะท่านพี่ หวังว่าท่านจะชอบฝีมือค่ะ โอ้โห แต่ละอย่างน่ากินทั้งนั้นเลย เจ้าขยันเอาใจข้าแบบนี้ ข้ารักตายเลย เศรษฐีหนุ่มใหญ่กอดและหอมภรรยา ก่อนจะเริ่มชิมอาหาร นางอัมพันธ์และลูกๆสองคนกินยาถอนพิษไว้เรียบร้อย และจะเลี่ยงไม่กินอาหารจานโปรดที่นายทองอยู่ชื่นชอบ ซึ่งมีทั้งยาเสน่ห์และยาพิษเจือปนอยู่ ส่วนทองมีที่เป็นลูกชายแท้ๆ ได้ชิมอาหารคำแรกก็รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล เขาจึงขอร้องไม่ให้พ่อกินต่อ แต่นายทองอยู่ยังดื้อดึงไม่ฟังคำเตือนของลูกชายแม้แต่น้อย ซ้ำยังดุด่าหาว่าเขาคิดมากจนหาความกับแม่เลี้ยง ทองมีจึงจำใจลุกไปไม่ยอมกินอาหาร และบอกว่านับจากนี้ไปเขาจะไม่กินข้าวร่วมกับทุกคนอีก เวลาผ่านไป นายทองอยู่ก็มีสุขภาพทรุดโทรมลงเรื่อยๆ จากการถูกวางยาเสน่ห์และยาพิษ จนเขาไม่มีเรี่ยวแรงจะทำอะไรอีก ได้แต่นอนอยู่ในห้อง เพ้อหาแต่นางอำพัน ไม่ว่านางจะพูดอะไร เขาก็ยอมทำตาม จนนางแทบจะกลายเป็นคนกุมอำนาจในบ้าน ฝ่ายทองมีก็เริ่มแน่ใจแล้วว่า แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงจอมเจ้าเล่ห์คงทำอะไรบางอย่างกับพ่อของเขา ทองมีจึงไปที่วัด ขอบูชาสร้อยพระและสายสิญจน์มาคล้องคอและผูกข้อมือให้พ่อ วันหนึ่ง นางอำพันก็ทำข้าวต้มใส่ยาเสน่ห์และยาพิษมาป้อนสามีอีก ครั้งนี้นางแน่ใจว่า อีกไม่นานนายทองอยู่ต้องตาย จึงขอร้องให้เขาเขียนพินัยกรรมยกสมบัติให้นางกับลูกเลี้ยงทั้งหมด ท่านพี่ เป็นยังไงบ้างคะ ดูท่านอาการแย่ลงมาก ช่วยเขียนพินัยกรรมยกทรัพย์สมบัติให้ข้ากับลูกด้วยนะคะ ข้ากลัวว่าทองมีจะไล่พวกเราออกจากบ้านเมื่อไม่มีท่านพี่ นายทองอยู่เผยอเปลือกตามองภรรยา เขาตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง ได้ ได้สิ พี่จะทำเพื่อเจ้า นางอำพันได้ยินก็ดีใจ จึงหากระดาษกับพู่กันและน้ำหมึกมาให้ ส่วนนางก็รีบยกชามข้าวต้มที่เหลือออกไปทำลายหลักฐาน เศรษฐีพยายามลุกขึ้นมาเขียนพินัยกรรม แต่สร้อยพระและสายสิญจน์ที่คล้องอยู่ทำให้เขาชะงัก ยังไม่ทันที่จะเขียนพินัยกรรม ร่างของเขาก็ล้มลงกับเตียง สิ้นใจตายจากยาพิษ เมื่อนางอำพันได้ยินเสียงล้ม ก็แกล้งรีบเปิดประตูเข้าไป ร้องไห้ฟูมฟายเรียกคนมาช่วย ทองมี ทองเอื้อและทองเอกได้ยิน ก็รีบวิ่งมาดู ทุกคนต่างร้องไห้เสียใจที่พ่อจากไปอย่างกระทันหัน แต่คนที่เสียใจจริงๆก็คือทองมี เขาโกรธแค้นมาก และเชื่อว่าแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยง เป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อของเขาต้องตาย พวกเจ้าทำอะไรกับพ่อของข้า พูดอะไรนะทองมี อย่ามาใส่ร้ายแม่กับทองเอื้อทองเอกนะ นางอำพันรีบเก็บม้วนกระดาษที่เชื่อว่านายทองอยู่เขียนพินัยกรรมไว้แล้ว และสั่งให้คนรับใช้จับทองมีออกไป แต่กลับไม่มีใครยอมทำตาม ทุกคนต่างรักและผูกพันกับนายน้อยมาตั้งแต่เด็ก พวกเจ้าไม่ได้ยินที่ข้าสั่งหรือไง ระหว่างนั้นเอง ทองมีก็เห็นกระดาษในมือของแม่เลี้ยง เขากลัวว่านางจะทำเรื่องเลวร้ายกว่านี้ จึงพยายามไปแย่งเอามา แต่ทองเอื้อกับทองเอกก็พยายามเข้ามาขวาง จึงเกิดการทะเลาะวิวาทชกต่อยกัน แต่สุดท้ายเมื่อทองมีแย่งมาได้ ก็พบว่ามันเป็นเพียงกระดาษเปล่า นางอำพันจึงตกใจมาก เพราะผิดแผนจากที่นางคาดการไว้หมด แต่ลูกชายทั้งสองของนางก็ยังไม่ยอมหยุดทำร้ายทองมี เขาจึงต้องล่าถอยออกจากบ้านไปก่อน เพียงไม่กี่วันหลังจากนั้น นางอำพันและลูกๆ ก็แกล้งจัดพิธีศพอย่างเรียบง่ายให้นายทองอยู่ และตั้งตนกับลูกเป็นผู้ครองมรดกทั้งหมด แต่ด้วยความโลภและเวรกรรมที่พวกเขาก่อไว้ ทองเอื้อกับทองเอกก็เริ่มอิจฉากัน และแย่งสมบัติกันเอง จนเรื่องราวทั้งหมดเริ่มบานปลาย ทองมี ทองเอื้อ ทองเอก และนางอำพันต้องเปิดศึกชิงมรดกกันโดยปราศจากพินัยกรรม ฝ่ายทองมีได้ไปปรึกษาผู้นำหมู่บ้าน และร้องเรียนต่อท่านเจ้าเมือง เมื่อเป็นเช่นนี้ ท่านจึงต้องตัดสินให้นับจำนวนทรัพย์สินทั้งหมดที่นายทองอยู่ครอบครอง และสืบสาวหาความจริงทั้งหมด ก่อนแบ่งมรดกให้ทุกคนที่มีสิทธิ์อย่างเป็นธรรม เอาละ ระหว่างรอการตัดสิน ทุกคนจะยังไม่มีสิทธิ์ใดๆในกองมรดกนี้ เมื่อได้พยานหลักฐานทั้งหมดแล้ว ข้าจะประกาศอีกครั้ง ทุกคนจึงจำเป็นต้องยอมทำตามคำสั่งของท่านเจ้าเมือง ระหว่างนั้น ทองมีก็แวะเข้าไปดูไร่อ้อยและที่นาของพ่อ แต่เขากลับพบสองตายายคู่หนึ่ง ยืนร้องไห้อยู่ที่หน้าทางเข้า โดยมีคนรับใช้ที่เฝ้าสวนขวางอยู่ เกิดอะไรขึ้น สองตายายนี้จะมาขอพบท่านครับนายน้อย พบข้างั้นหรือ ตายายมีเรื่องอะไร ลองพูดมาเลย ข้าจะรับฟัง ทั้งสองคนจึงเล่าให้ฟังว่า ที่จริงที่ดินผืนนี้ที่ทำไร่อ้อยเป็นของพวกเขา แต่นายทองอยู่หลอกเอาที่ดินไป และจ่ายค่าตอบแทนให้พวกเขาเพียงเล็กน้อย ตอนนี้นายทองอยู่เสียชีวิตแล้ว พวกเขาจึงมาขอที่ดินคืน พร้อมแสดงโฉนดให้ดูเป็นหลักฐาน ทองมีได้พิจารณาดูโฉนดก็ตกใจ เพราะนี่คือโฉนดจริง แต่พ่อเขากลับใช้ที่ดินผืนนี้ ราวกับเป็นของตนเองมานาน ไม่เพียงเท่านั้น สองตายายยังเล่าให้ฟังว่า ที่นาของนายทองอยู่ที่มีนับสิบไร่ ก็เป็นของชาวบ้านคนอื่นๆ ที่ถูกหลอกเช่นกัน นายทองมีจึงให้สองตายาย พาเขาไปคุยกับชาวบ้านที่เป็นเจ้าของตัวจริง ก็พบว่าทุกคนไม่ได้โกหก เขาจึงต้องตัดสินใจว่าต้องทำอะไรบางอย่าง ทองมีจึงพาสองตายายและชาวบ้านไปเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ท่านเจ้าเมืองฟัง ระหว่างนั้นท่านเองก็ได้เบาะแสสำคัญบางอย่างจากการตายของท่านเศรษฐีทองอยู่เช่นกัน ในที่สุดก็ถึงเวลาตัดสินการแบ่งมรดกในครั้งนี้ ท่านเจ้าเมืองจึงให้ทุกคนมาพบอย่างพร้อมเพรียงกัน เอาละ ทุกคนจงฟังคำตัดสิน ข้าพบว่าแท้จริงแล้ว การตายของท่านเศรษฐีทองอยู่มีเงื่อนงำ ผู้ที่วางแผนอยู่เบื้องหลังก็คือนางอัมพันธ์ นายทองเอื้อและนายทองเอก ทหารจงจับตัวพวกเขาไว้ นางอัมพันธ์และลูกๆตกใจมาก คิดว่าตัวเองวางแผนการและทำลายหลักฐานหมดแล้ว แต่ท่านเจ้าเมืองก็ยังพบที่มาที่ไป ตั้งแต่นางไปขอซื้อยาเสน่ห์และยาพิษ การตรวจพบคราบยาในจานชามใส่อาหาร จนถึงหลักฐานในวันที่นายทองอยู่เสียชีวิตมาได้ เอาละ ต่อไปเรื่องที่ดินของนายทองอยู่ ที่หลอกเอามาจากพวกชาวบ้าน ข้าขอตัดสินให้คืนแก่เจ้าของเดิมทั้งหมด ส่วนมรดกทั้งหลายที่ไม่ใช่ที่ดิน ให้ตกเป็นของนายทองมี ทายาทโดยชอบธรรมที่เกิดกับภรรยาคนแรก เมื่อทุกคนได้ยิน ต่างก็พอใจกับคำตัดสิน แม้ทองมีจะได้มรดกไม่ครบ แต่เขาก็ยินดีที่จะคืนความยุติธรรมให้ชาวบ้าน และรับมรดกเท่าที่มีอยู่อย่างสุจริต นับจากนั้นมา ทองมีก็เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมีความสุข และทำบุญใหญ่ให้พ่อของเขาอีกครั้ง เขาจะใช้มรดกที่ได้รับอย่างรู้คุณค่า และตั้งใจทำมาหากินโดยสุจริต ไม่หลอกลวงหรือคดโกงใคร อย่างที่พ่อของเขาเคยทำกับชาวบ้าน ทองมีจึงเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านทุกคน จนถึงบั้นปลายชีวิต เขาหมั่นทำความดี ช่วยเหลือคนอื่น ทำบุญทำทาน สมเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญและน่ายกย่อง จบบริบูรณ์